เดี๋ยวใจเย็นครับ
คือเขาบอกว่าเขาไม่ให้คือเขาไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้
ยินยอมที่จะให้คุณเอาเสียงเขามาเปิดแต่คุณจะเอา
ไปถึงอาม่าไม่ยินยอม
ใช่ครับแล้วคืออย่างไอคลิปเสียงแม่ผมเนี่ยที่ผมคุยกับแม่นะครับคือตอนนี้นะครับพี่คิดดูว่าสภาพที่ผมอยู่นะ
หนูขอยอมดำเนินคดี
ทุกครั้งทุกครั้งที่ว่ามีการพูดคุยกันเขาจะต้องเอาเสียงเอาวิดีโอถ่ายทุกอย่างนะครับยั่วยุถ่ายวิดีโอมันเป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับแล้วก็อย่างในคลิปเสียงของแม่ผมเนี่ยคือมันเป็นคลิปเสียงที่แม่ผมคุยกับผมแต่เขาเอาไปลงโซเชียลเขาแอบ
โอ้ยอะไรจะไม่มีมารยาทเนี่ยเออเขาแยกแยะไม่ได้เลยเหรอวะ
แอบส่งคลิปเสียงของผมเนี่ยไปลงในไปลงในโซเชียลของตัวเอง ว่าผมคุยกับแม่ว่ายังไง
เพื่อให้คนได้ฟัง
เพื่อให้คนได้ฟัง
เพื่อคนได้ฟัง
เออ
แล้วก็
เพื่อแย้งกับสิ่งที่พี่มาโพสต์ค่ะ
อาม่ามาเกี่ยวอะไรนึกออกไหม
ไม่ใช่ อ่ะคือมัน
ไม่เป็นไร
มันเป็นช่อง
งงว่ะ
หนูขอยอมดำเนินคดีนะคะหนูขอหนูขอเลยแต่ขอเปิดได้ไหม
เนาะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เพื่อที่ว่าจะได้แก้ไขของรอบรอบที่หนึ่งที่หนูเข้าไปด่าพ่อเขาจริงๆ
อะไรของเขาอะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะคืออย่างนี้ผมจะบอกว่า ในมุมของคุณโบเองเนี่ยจะมีคลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมในคลิปนี้เป็นคลิปเสียงที่เธอเองเนี่ยคุยกับอาม่า
ดูแล้วมันเครียดดีนะ
ซึ่งอาม่าเนี่ยยืนยันในคลิปบอกว่า
ใครที่กำลังมีความสุขอยู่และอยากมีความเครียดสักเล็กน้อยแนะนำให้ลองดูโหนกระแสเทปนี้
ตัวทางฝั่งของตัวพ่อ มาร์คเนี่ยไปทำร้ายร่างกาย นะฮะตัวอาม่า
โอ้
ต่อหน้าลูกของโบ
โบเลยเข้าไปด่าไม่ได้
โบเลยต้องเข้าไปด่าพ่อของมาร์ค
เขาเป็นครั้งที่หนึ่งที่ล็อกคอ
อ่าถูกไหมอันนี้ใช่ไหมที่คุณกำลังจะบอกใช่ไหมอ่าโอเคแต่ทีเนี้ยทางฝั่งเนี้ยเขาบอกว่าอา
ใช่ค่ะใช่
ดูแล้วมันต้องคิ้วขมวด
ม่าไม่อนุญาต
ครับผม เพราะว่าจริงๆตอนเนี้ยคือสมัยก่อนอาม่าผมอะ รักเขามากนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยคือเขามีความพยายามที่จะกลั่นแกล้งคืออาม่าผมเป็นคนเลี้ยงตัวลูกผมสองคนเนี่ยมาตั้งแต่เกิดเลยคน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 โตคนโตแล้วเขาสนิทกันมากแต่วันเนี้ยโดนพรากจากไปอาม่าผมร้องไห้ทุกวันนะครับแล้วอาม่าผมขอไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับผู้หญิงคนนี้อีกนะครับ
แต่อย่างนี้ได้ไหมครับเพื่อให้ตัวของตัวของโบได้ชี้แจงอ่ะ ยอมให้เขาเปิดได้ไหมล่ะ
เอาจริงๆผมว่ามันอย่างนี้ครับพี่
เออถ้าเกิดคุณคิดว่ามันไม่มีอะไร
อย่างนี้ครับพี่เอาจริงนะถึงวันเนี้ย พ่อผมจะเคยทะเลาะกับอาม่าจริงสมมตินะครับ แล้วไม่เกี่ยวเลยกับเขา
แต่เขาก็บอกว่าเป็นมูลเหตุจูงใจทำให้เขาต้องไปว่าไปเกิดเหตุการณ์ในวันที่ที่ไปด่าวันนั้นไง
จริงๆก็เปิดได้เลยที่ผมผมเอาก็ก็ลองเปิดแต่ว่าก็คือ
แล้วได้มีปากเสียงกันก็เลยเกิดการการปะทะกันในรอบแรกถูกต้องค่ะแล้ว
ใช่ไหมครับ
ลองลองลองเปิดได้เลยครับไม่เป็นไรผมให้เปิด
ก็มีการปะทะกันรอบแรกที่ ที่บอกว่าล็อกคอค่ะ
แต่คือความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับผมมันมีการที่ว่าเอาจริงๆว่าผมไม่อยากไปพาดพิงถึงเรื่องที่บ้านเท่าไหร่เพราะมันเป็นเรื่องมรดกซึ่งมันมีการ
เดี๋ยวดิก็คือ
มันมีการฟ้องร้องกันอยู่เหมือนกันนะคือมันมันมัน จริงๆแล้วมันมันมันเป็นการฟ้องร้องกันอยู่
คือเท่าที่พี่แก้วฟังฟังมาเนี่ยโบกำลังบอกว่าในเหตุการณ์วันนั้นมันมีมูลเหตุจูงใจบางอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะที่ทำให้หนูไปด่าพ่อเขาใช่ใช่ค่ะ
ทำให้โบต้องไปไปว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เรามาถกเถียงว่าไอ้มูลเหตุจูงใจตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
มันจะถูกเอามาเปิดโดยการที่ว่าเป็นคลิปที่ว่าคุณคุยกับอาม่า
ใช่ค่ะใช่
และฝั่งนี้ก็บล็อกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมึงเปิดเดี๋ยวกูฟ้องนะ
เปิดหนูยอมโดนฟ้องค่ะไม่ถ้าไม่งั้นหนูเละนะคะในวันนี้
มันต้องเละด้วยมันที่ผ่านมามันก็เรื่องจริงทั้งนั้นแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของ ระหว่างอาม่ากับพ่อผม ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวเขานะครับคือเขาจะเอาเรื่อง
แต่มันเป็นคลิป
ไม่เขาแค่บอก
คลิประหว่างโบ
เอาจริงนะพี่ชนวนเนี่ยนะครับคือเอาจริงอ่ะถ้าให้ย้อนกลับไปเลยจริงนะคือที่ผ่านมาเนี่ยบ้านผมมีปัญหาเรื่องมรดกกันนะครับแล้วมันมีการฟ้องร้องมีอะไรกันอยู่แต่ผมอ่ะไม่ต้องการให้ไปพาดพิงถึงตัวอาม่าผมถึงตัวอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเรื่องมันได้จบไปแล้วนะครับผมไม่อยากไปเปิด
ชนวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ
ทีมงานเดี๋ยวแป๊บนึงนะทีมงานครับได้ฟังคลิปนี้หรือยัง บอยได้ฟังหรือยัง เป็นนั้นมันเป็นยังไง อาม่าเล่าเหตุการณ์ ว่าโดนพ่อเนี่ยทำร้ายจริงๆแล้วยังไงอีก
อืม
แล้วมันมีมันมีเกี่ยวมันมีเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของของมรดกมรดกที่ฟ้องอะไรกันในครอบครัวเขาไหม
โบ
ไม่มี
อืม
ขอบคุณสำหรับใจส้มครับ
มันเป็นคลิปเสียงที่เขาอะไปคุยกับอาม่าของคุณ
อืม
แล้วเขาโกรธที่ทางฝั่งของอาม่าเนี่ยไปโดนพ่อคุณทำร้ายเท่านั้นเอง
อืม
ขอบคุณครับมุกม
แล้วต่อหน้าลูกหนูด้วย
อ่า
หนูก็เลยเป็น
ี
ไม่ได้มีไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องราวของคำคำพูดอยู่เรื่องของมรดก
อืมอืม อ่าถ้างั้นเปิดได้เลยครับ
อะไรงั้นได้นะ
ถ้า ผมไม่รู้ว่าขอบเขตมันแค่ไหนที่เขาที่เขาถ่ายเอาไว้
แต่คุณจะคุณจะเอามาฟ้องเขาไม่ได้นะ
ไม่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 ถ้าถ้าถ้าสมมติว่า
ถ้าเกิดคุณยินยอมแล้วนะ
ถ้าสมมติว่าไม่ได้มีเรื่องเรื่องเรื่องแบบที่มันเป็นพาดพิงถึงคนอื่นนะพี่ผมไม่เอา
อ่ะมันมีภาพจริงไหมทีมงาน
มันจะมี
คือทนายผมก็บอกว่าเขาไม่อยากให้พูดเลย
คุณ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 เปิดให้ผมฟังดิเนี่ยผมผมอยากฟังในหูเนี่ย ฟังฟังให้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  ไม่เปิดในโทรศัพท์ของบอยอ่ะแล้วก็เอาตรงเนี้ย
ครับไม่รู้ ครับไม่รู้
อิ่มไหมยังดูสิ
คุณรู้ประตูผมถามว่าจะให้อาม่าคุยไหมตอนนี้
อันเนี้ยอันนี้น่ากินนะ
เดี๋ยวนะ
ออกเป็นคือถ้าเรื่องใหม่อ่ะมันก็คือเป็นเรื่องที่แบบจะ
เก็บไว้กินทีหลังแม่ นะ
อ่า
เอาเป็นสถานการณ์ยังไงก็ได้นึกออกไหมคะแต่เรื่องเก่ามันคือเรื่องที่ผ่านมาแล้ว
จะให้อาม่าคุยไหมอาม่าถาม
อ่ะเดี๋ยวแล้วขอฟังเปิด
จบยังไง
หรือให้ยังไงเดี๋ยวจะให้โทรหาอาม่าเลยโทรศัพท์
แต่มันเป็นเรื่องที่หนู คุยกับอาม่า
ใช่ค่ะ
มียาโควิด
มี
ที่แบบ
มีมีหักไว้แล้วด้วย
อ๋อเขากินแล้วอะ
มีมีอีกมีอีกคู่หนึ่ง แหมโอ้โหเปิดเล็กกาแฟกันใหญ่ เห็นแล้วอยากกินพวกเครื่องดื่มชูกำลังเลย เห็นแล้วอยากแดกลิโพเลย
ดีขึ้นดีขึ้น
อะไรคือพี่แอนมา ไม่เอาใครที่รัก เขากินไอ้ไอ้นี่ไปจนปากเขาเหนียวไปหมดแล้วเนี่ย ไอ้อะไรทองม้วนอ่ะ ใครคือพี่แอนเนี่ยครับ ฮะ
เอ
พี่แอนโทร่สมมาเหรอ
อ ผมฟังนะ
ครับ
คือในคลิปนี้มันไม่ได้มี
สวัสดีครับพี่แอน
อะไรเกี่ยวกับเรื่องของมรดกอะไรเลย
อ่าฮะฮะฮะ
แต่มันจะเป็นแค่เสียงที่ว่าเขาเนี่ยโทรไปแล้วก็ไปคุยกับอาม่า
ไหน
ครับ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงแล้วอาม่าก็ตอบกลับมา
ครับผม ครับครับครับ
ประมาณนี้
ครับผม
เปิดได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
อ๋อจริงด้วย
โอเค
นะครับแล้วก็เดี๋ยว
เอ่อ
ถ้าเปิดผมขออย่างหนึ่งนะพี่
เอ้ยตัวจริงหรือเปล่า
โทรหาอาม่าใช่ไหมอ่าได้อ่าโอเคนะถ้างั้น
ขอโทรหาอาม่าพี่ อาม่าผมเขาดูอยู่แล้วเขาก็รอ
ตัวจริงเหรอไม่น่าใช่หรือเปล่า
อ่างั้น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  ลองเปิดดูอ่ะ
ทำไมมีคนติดตามแปดพัน
อาม่าหนูก็พยายามแบบบอกพี่มาให้เบาๆแล้วบอกทุกคนให้เบาๆนะแต่เมื่อวานหนูก็ไม่ไหว พอพี่ยังพี่ยังกับเดด้านั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านแล้วบอกว่าแมทธิวพูดว่าเนี่ยอากงเป็นคนบาปหนูแบบไอ้นี่เลยนะหนูโกรธมากแล้วก็บอกว่าพี่อาพี่อากงค่ะ
เขาเข้ามาถึงเขาจะมาตีอาม่า
นั่นแหละแล้วหนูดูรับไม่ได้มากหนูถึงจะ
เจ้ามาคิวไม่ยอมเลยนะมาคิวเดินเข้าไปผลักมันออกผลักมันเขาเดินเข้ามาหาจะมาตีเขาบอกผลักมันมันมันคิวผลักเลยบอกบอกลูกไม่ต้องไม่เป็นไรให้มันตีไม่อยากตีให้มันตี
ใช่ แมทธิวมันเสียใจแล้วแล้วหนูพอหนูรู้เรื่องหนูก็เลยเดินเข้าไปแล้วหนูก็เลยโวยวายแล้วหนูก็บอกว่าดูไม่ออกเลยยังไงว่ามันปั่นคือดูก็รู้แล้วว่ามันปั่นนะม่าคือหนูโดนมาจนหนูรู้แล้วอะแล้วก็จะมาบอกว่าหนูเป็นคนนอกก็ไม่ใช่แล้วหนูก็อยู่มาเกือบสิบปีแล้วนะม่า
เราไม่ใช่นอกแล้วเราเป็นหลาน หลานสะใภ้ละไม่เป็นคนในบ้านไม่ใช่เป็นคนนอกบ้านแต่มันออกไปแล้วมันยังจะมาป่วนอีก ไอ้พวกที่ออกไปแล้วมันมีแต่จะมาป่วนตัวเองทำในตัวของตัวเองทำในสิ่งที่ชั่ว โกงทำอะไรเสร็จแล้วมันจะมาป่วนให้มันยุ่งอ่ะ
มันก็มีบุคคลที่สี่มาอีกค่ะท่านก็เข้าเข้าไป
อ่ะโอเคเปิดแล้วนะ
ก่อน
เปิดแล้วนะอ่ะโอเค อันนี้เป็นสิ่งที่อาม่าพูดว่าอ่ะแกโดนทำร้ายจริงๆจากพ่อของคุณอ่ะโอเค
ค่ะ
อันนี้คือคุณแค่ต้องการจะยืนยันให้เห็นว่า คุณเข้าไปมีปัญหากับพ่อของเขาเนี่ยเพราะว่ามีเขาไปมีปัญหากับไปทำร้ายอาม่าถูกไหมเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงของคุณ
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกที่เขาที่หนูถูกทำร้ายร่างกาย
โอเคพี่ยืนยันข้อเท็จจริงให้แล้วนะอ่ะคุณโทรหาอาม่า
ให้โทรผ่านเครื่องผมเลยครับ
อืม
โทรได้เลย น้องขอยืมไมค์น้องขอยืมไมค์เนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่เป็นไรนะเอานี่โอเค เข้าไหม ไม่รับแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาม่าเหรอ
ใช่ค่ะ
อาม่านี่อาหนุ่มนะ
ค่ะ
อาม่า อาม่าตกลงมันยังไงเหตุการณ์อาม่าพูดสิ
อันนี้เป็นเรื่องในครอบครัวของอาม่า
จ้ะ
ความจริงเนี่ย เขาไม่น่าจะเข้ามายุ่งมากแล้วผู้หญิงคนนี้อาม่าไม่ เขาทำให้อาม่าเสียใจมาก
อืมเขาเอาหลานไป
ที่ฉันเลี้ยงลูกให้เขาตั้งแต่ลูกเขาเกิด
เออแล้วเขามาเอาหลานไปใช่ไหม
นะ ไม่เขามาหักหลังทำให้ฉันเสียใจมาก
ไม่ได้จะ หนูก็เสียใจเหมือนกันค่ะอาม่า เรื่องที่หนูเอาลูกออกมาหนูก็เสียใจ
เห็นว่าเลย ทำทุกอย่างเงินไม่มีฉันก็ให้ นะ บางเงินฉันก็ช่วย ทำบ้านทำอะไรฉันก็ช่วยทุกอย่างแต่สิ่งที่เขาทำกับอาม่าเสียใจมาก เขาอยู่ๆมาลูกลูกเขาเอาไปก็เอาไปเลย ผู้ถามว่าจะขาดไปว่าจะเอาไปไหน
คือหนูหนูก็ไม่ได้อธิบายเนาะว่าหนูแบบอะไร
แล้วเราก็เป็นห่วงจะจะตายอยู่แล้ว
อ่ะโอเคอาม่าครับใจเย็นนะอาม่าคุยคุยกับอาหน่วงก่อนนะ
นะคะ
อ่าอาม่า เออผมผมขออนุญาตย้อนกลับไปถามสักนิดเดียวนะคือเมื่อกี้เนี้ยมันมีการเปิดคลิปเสียงของอาม่าไปนะครับในวันที่อาม่าได้มีการคุยกับทางฝั่งของตัวเอ่ออดีตหลานสะใภ้นะก็คือทางคุณโบเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นอาม่ามีการพูดว่าตัวอาม่าเนี่ยเคยโดนทำร้ายจริงๆแล้วอาโบเนี่ยเขาเข้าไปต่อว่าไปช่วยอาม่าเนี่ยอันนี้จริงใช่ไหม
ค่ะ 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 ทีนี้คือเขาเข้ามาคือฉันมีเรื่องกับลูกชายของฉันนิดหน่อย
เออ
แล้วเขาก็อยู่ข้างๆเขาก็เดินเข้ามาคือเข้ามาที่จะเข้ามามาดูว่าอะไรเออมาดันว่าดันออกมามันก็ดันดันที่ว่าเราเถียงกันอยู่ให้ดันดันดันออกไม่ให้มีปัญหากันแต่ว่า ลูกชายฉัน ไม่เคยตีฉันเขาไม่กล้าตีฉัน
อืม
ฉันเลี้ยงลูกมามีแต่ว่าเขามาผลัก แค่นี้เองเขาไม่ได้มาตีฉันแล้วฉันโมโหฉันก็เลยด่าเขาเองด่าลูกชายของฉันอย่างเงี้ย
อ่าอ่าโอเค นะครับก็คืออาม่าคือแต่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 ในที่ในคลิปเสียงที่อาม่าบอกเนี่ยมาตีฉันนู่นนี่นั่นคือไม่ใช่เรื่องจริงถูกไหมหรือไง
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
อ่าตกลงคือแค่ผลัก
มีเวลาโกรธเราก็เคยด่าเขาไปอย่างนั้นเนี่ยค่ะ แต่เราไม่มีอะไรนะไม่เขาเขาไม่เคยเข้ามาตีฉันอะไรฉันก็ไม่กล้าหรอก
อืมอืมอ่าโอเคอาม่าเอ่อแต่วันนั้นน่ะตัวเขาเองเนี่ยก็เข้าไปช่วยอาม่าใช่ไหมถึงอาม่าจะโดนผลักอ่ะ
ไปคะ
ทางโบวันนั้นก็ไปช่วยอาม่าที่อาม่าโดนโดนลูกชายผลักใช่ไหม
เขามาทีหลังค่ะเขามาจากข้างนอกมาจากอีกบ้านบ้านที่เขาอยู่มาทีหลังเข้ามาทีหลัง
อย่าบอกนะเอาอีกแท่งนึงอ่ะ
มาถึงเขาก็ว่าหยุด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 แค่นี้เองก็ไม่ได้เข้ามาทำอะไรค่ะ
อ่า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 
แต่เหตุการณ์วันนั้นนี่คือลูกหลานชายอยู่ด้วยใช่ไหมครับลูกของโบอะครับ
เขาก็กินในเนี้ยจนเกือบหมดกระป๋องแล้วเนี่ย
อยู่ค่ะอยู่ค่ะหลานชายร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ
ร้องไห้จากพฤติกรรมของลูกอาม่าที่มีการผลักอาม่าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เขาจะมาอุ้ม มามากอดอาม่าเอาไว้เขากลัวว่าเออ เห็นว่าผลักกันไปผลักกันมาก็กลัวจะมีปัญหาหลานก็เข้ามาอุ้มอุ้มขาเอาไว้ค่ะ
นะอ่ะโอเค
อ่ะหนูอยากขอโทษอาม่านะที่เรื่องที่หนูเอาลูกหนีไปนะคะแล้วหนูก็รู้คือในบ้านนะหนูรักอาม่าอยู่แล้วแล้วหนูก็คิดว่า อาม่าก็คงรักหนูมากๆเหมือนกันแต่ว่า คือในวันนั้นหนูรู้สึกว่าหนูไม่ไม่มีทางเลือกที่หนูจะทิ้งลูกหนูไว้หรือว่าหนูจะเอายังไงดีคือเหตุการณ์ที่หนูเจอมันมันหลอนจริงๆค่ะแล้วมันเป็นเหตุการณ์รุนแรงซึ่ง ขึ้นคลิปได้ไหมคะ
ไม่ใช่เป็นเป็นทุกครั้งอะที่ที่โบพอเวลาโมโหโบก็จะมาเอา
แต่อันนี้มันแรงที่สุดอาม่าคือหนูโดนแบบเอาขามากดคอสกอตเทปมาพันหน้าหนูรับไม่ได้อะ
เด็กออกไปแล้วก็มาทำให้อาม่าช้ำใจอ่ะ
อ่ะเอาอะไรนะมา
อาม่าพูด
หนูขอโทษแล้วกันเรื่องเนี้ย
อาม่าพูดประโยคเมื่อกี้ทีครับ
อะไรนะคะ
คือ อาม่าพูดประโยคเมื่อกี้ทีที่อาม่าที่บอกว่าเออเวลาทุกครั้งที่ทะเลาะกันแล้วมันเป็นยังไงอาม่า
ทะเลาะกันแล้วก็เอามาเอาลูกออกไปจากอาม่าล่ะ
อืม
คือตอนเลี้ยงนะครับเขาเป็นคนเลี้ยง
เขา เขาพยายามที่มันก็จะทำให้เราช้ำใจอ่ะแค่นี้เอง
แต่ถึงเวลาก็จะเอาลูกไป
อืมอืมอ่ะ
พอเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิดอ่ะพวกให้พวกเขาไปค้าขาย
แดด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 
เราก็พยายามที่จะดูแลหลานให้เหลนให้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 ดีแต่เวลามีอะไรปุ๊บเขา
แดด ครับ โอเคจ้ะอาม่าอาม่า
จะกลายเป็นว่าจะมาทำร้ายเรานะ
อาม่าเดี๋ยวอาม่า
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอรับแจ็คก่อนแจ็ค
เรียกพ่อปลาร้านะครับปลาดูมา
ค่ะ
ฮัลโหลแดด
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มคุณหนุ่มนะครับ
ครับคุณแดดครับคุณพ่อคุณพ่อครับ
ผม ผม อ่าคุณพ่อนะครับ
ครับ
เออผมจะชี้แจงนะเรื่องวันนั้นน่ะที่เขาบอกว่าผมอ่ะไปตีอาม่า นะเปิดคลิปดูนะครับว่ามีหรือเปล่าไม่มีนะครับแล้วคนนี้อ่ะเขาอยู่ข้างหลังเขามาทีหลังไม่รู้เรื่องอะไรเลยมาถึงก็มาโวยวายตะโกนลั่นบ้านเลยว่าอากงทำร้ายอาม่าคือเขาไม่ได้เห็นอะไรเลยเขาโทษโดยที่ว่าเขาไม่ได้เห็นอะไร นะ คนอย่างเขาผมไม่ได้ถือสาหรอกบอกตรงเราไม่ได้ให้ราคาเราถือว่าเขาเป็นลูกสะใภ้
บ้องตรงเหรอ
นะฮะผมมีแต่ช่วยกับช่วยกับช่วยอย่างเดียวดูแลลูกเขายิ่งกว่าลูกผมอีกนะฮะ คือสิ่งที่ใส่ร้ายอ่ะที่บอกว่าผมไปจะไปล็อกคอเขาในห้องอะไรเนี่ยนะคือสิ่งนั้นน่ะ เขาไม่ได้เห็นว่าผมทำอะไรเขาวิ่งออกมาคือผมอยากจะไปปิดห้องคุยกับเขาจริงนะวันนั้นน่ะแต่เขาเห็นผมเข้าไปอ่ะด้วยความที่ตัวเองเนี่ยทำเรื่องด่าอะไรไว้เยอะมากผมก็เลยอยากจะล็อกห้องคุยไงเพราะว่าผมทำไม่ได้นะว่าในห้องเนี่ยผู้ชายอ่ะฆ่าหกคนผมผมเขาจะปล่อยให้ผมไปตีเขาเหรอมันเป็นไปไม่ได้แต่สิ่งที่ผมเนี่ย ต้องการ ให้เขาอยู่ในห้องเนี่ยผมจะถามเขาว่าหนูทำแบบนี้เพื่ออะไร
ใครจะไปกล้าอยู่อะ
หนูมาด่ามา
ถาม
มาใส่ร้ายป้ายสีมาทำแต่เรื่องแบบว่าวันวัน
คือคืออย่างนี้ดัดดัดเดี๋ยวแป๊บนึงนะดัดแป๊บนึงคืออย่างนี้ดัดผมบอกนี้นะ
มีคนบอกว่า อมไอติมดีๆหน่อย
คือวันนี้ผมอะเข้าใจในสิ่งที่ดัดพูดนะแต่
<laughs>
ครับ
ว่า ในขณะเดียวกันน่ะ คือณตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเทียบว่าเป็นพยานเนี่ยมันก็เป็นพยานฝั่งเดียว
ใช่ครับ
นึกนึกออกไหมนะเพราะว่าทางฝั่งนี้เขา
ใช่ครับใช่ครับผมผมยินดียินดีให้โหนกระแสมาพิสูจน์ครับ
ผิดหรือตายแล้วเดี๋ยว
นะฮะ มาดูว่าครอบครัวผมเนี่ยซึ่งเขาเนี่ยไปโพธนาเสียหายไปโพสผมบอกทุกคนในบ้านว่าไม่ต้องไปตอบโต้อะไร
รายการสวนกระแส
นะ
อืม
ให้เขาโพสไปให้เขาด่าไปให้เขาขโมยข้อมูลแอบถ่ายแอบตามแอบอะไรให้เขาทำไปเถอะสิ่งที่เขาอยากจะทำให้เขาทำไปเลยเพราะทุกอย่างเนี่ยคนปกติเขาไม่ทำกัน
อ่า ครับวันวันนี้ดัดอยากได้ยังไงอ่ะวันนี้ดัดอยากได้ยังไงไหนดัดตอบสิ
นะ คนปกติเขาไม่ทำกัน ให้พิสูจน์ครับมาถามเลยครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นยังไง เราดูลูกให้เขา
ถ้าวันนี้เขากลับไปขอโทษล่ะดัดเขากลับไปกราบเท้าล่ะ
คือผมให้อภัยครับแต่ผมไม่สามารถรับเขากลับมาเป็นลูกสะใภ้ได้ครับเพราะว่าเขาไม่มีจิตสำนึกของความเป็นคนสักนิดครับผมบอกเลย นะฮะ จะ ผมคบกับใครถามได้นะฮะเพื่อนผม ใครก็ได้จะกลุ่มไหนก็ได้จะกลุ่มอะไรก็ได้ผมดีกับทุกคนครับแล้วข้างบ้านผมดีหมดครับรักผมหมดครับนะฮะผมคบกับใครค้าขายกับใครดีหมดครับผมไม่เคยไล่คนงานออกมาถามโรงงานผมนะครับว่าคนงานผมสักคนเนี่ยมีใครเกลียดผม ผมเลี้ยงลูกน้องอย่างดี
คือคือดัดคืออย่างนี้
มีอะไรซื้อมาฝากคิดถึงแต่ใจลูกน้องไม่เคย
อ่ะดัดดัดดัด ดัดแป๊บนึงนะดัดอ่าคืออย่างนี้ตอนเนี้ย เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า
อย่าเลย
ไม่ใช่มันจะกลายเป็นว่าทั้งอาม่าทั้งนี้คือเหมือนกับว่าเรา
พยายามฝั่งนี้หมดเลย
คือเป็นพยานฝั่งเดียวไง
ให้ตัวแม่เขาบ้างเลย
แล้วตรงนี้เออ
นะครับ
พ่อแค่พ่ออ่ะ
ให้พิสูจน์นะครับว่าเหตุการณ์มันคืออะไร
เนี่ยหนูขอโทรหาเฮีย
ว่า
เหมือนตอนเหมือน
หลัง
คือว่าอย่างนี้ครับ
ตอนนี้เขาจะเดี๋ยวจะกลายเป็นเขาโดนลุมมาเอาง่ายๆ
โอเค
ใช่ครับ
เออ
พ่อแค่นี้ก่อนเนาะ
อืม
อ่าอ่าเดี๋ยว
ไอ้หนวด
อ่ะหนูขอหนูขอโทรหนูขอโทรหารุ่นพี่คนหนึ่งเหมือนกัน
ดัด thank you
แต่แต่แต่
คืออยู่กัน
อะไรมัน
จริงๆตอนนี้คดีมันอยู่ที่ที่ศาลหมดแล้วถูก
พอสมควร
ค่ะ
ไหมครับมันมีการฟ้องร้องกันไปหมดแล้วถูกไหม
เออ ใช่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 
อืม
ใช่ครับ
แล้วมันที่พี่หนุ่มถามมันพอมีจะเอายังไง
มันนานมากเลยยังไม่จบอีกเหรอวะ
เรื่องลูกจะเอายังไงจะ
คือคือตอนนี้ครับ
จะบรรเทากันก่อน
ขอโทรบ้าง
เขาต้องตัวเขาต้อง
โอ้
หนูขอ
หยุด
โอ้โห
โทรบ้าง
ที่จะ
ขอตัวบ้างวะ
อ๋อใกล้แล้วล่ะ
นะครับการที่เขาโพสต์เนี่ยมันทำลาย มันทำลายลูกนี่มันไม่ใช่ทำลายเขาเอาเอา
ใช่
แชทลับของเราที่คุยกันสองคนไปไปเผยแพร่พี่คนอายไม่ใช่ผมผมไม่อายเลยผมซัดทุกวันตอนเนี้ยผมบอกเลยแต่ว่าคือทำไมต้องอายด้วยมันคนมีเพศสัมพันธ์กันมันอายอะไรกันอ่ะ
ไปเผยแพร่
ซัดเลย
เออผมซัดกับมือผมทุกวันเลยตอนเนี้ยปั๊บปั๊บปั๊บเลย
ไม่แล้วก่อนแล้วสองคนนั้นใครเนี่ย
นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนครับเพื่อนเพื่อน
ตกลงคุณเป็นใคร
เพื่อน
อ่า
แต่คือเขาเอาข้อความแชทของเราสองคนไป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 เผยแพร่ ลูกผมเรียนหนังสืออยู่จะรู้สึกยังไงพี่ผมก็เป็นคนมีชื่อเสียง
แชทที่คุณกับโบคุยกันหรือว่าแชทที่คุณกับคุยกับคนอื่น
ใช่ ไม่คุยแบบคุยกันคุยเรื่องเสียวๆกันเนี่ยนะพี่เอาจริงๆถ้าเปิดไลน์เลยนะผมบอกพี่เลยเสียวพี่พี่ขนลุกเลยอ่าพี่
อุ้ยอุ้ย
แต่ผมไม่อยากมันมันไม่ใช่เรื่องที่มาเปิดที่สาธารณะไงจริงไหมล่ะเออ
เอาเอาอย่างนี้นะคือ
เอายังไงดี ไม่ตอนนี้เราจะหาทางลงยังไงตอนนี้
หนูขอโทรโทรหาคนหนึ่งเหมือนกันซึ่งหนูคิดว่าเขาอะ
ใครอะ
คนที่หนูบอกว่าเขาให้ของหนูมาขายคนแรกอะค่ะ
แล้วมันเรื่องอะไรจะให้เขาเป็นพยานเรื่องอะไร
แล้วประเด็นประเด็นอะไรครับ
ก็คือทุกอย่างเนาะคือเขาพูดเหมือนแบบอะตอนเนี้ย เขาบ้านเขาก็เป็นคนให้ตังมาทำบ้านก็เป็นคนให้ตังมาคือ
คือเอางี้เอาผม
มัน สิ่งที่หนูจะพูดยังไงเดียคือตอนนี้หนูจะกลายเป็นเหมือนจะไม่เหลืออะไรละอะ
คนนี้เขามารู้ชีวิตคู่หนู
รู้ค่ะรู้ทุก
ใครไม่ใช่ใครพี่แอมหรอ หรือใครไอ้เสื้อผ้าคนแรก
ดูหน้าเขาสิ
หลัง
เยอรมันร็อกเกสตราหรอ
อุ้ย
เยอรมันไหนเนี่ย
จริงๆเฮียหลังก็เป็นรุ่นพี่ที่สนิทกันนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องครอบครัว
เยอรมันไหนล่ะ
คุณก็ปล่อยไว้ก่อนดิ
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าสนิทกันกับผมมากให้โทรได้เลย
ก็ก็
อ๋อ
เออ
อ่าโอเค
เอาอย่างนี้ถ้าสนิททั้งสองฝั่งอย่างนี้ก็เป็น
ดีกัน สนิทกันทั้งคู่เลย
อาจจะเรื่องสองฝั่งหนูคิดว่าเขา
พยานพยานคนกลางได้
ใช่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 ซีทั้งคู่เลย
เป็นกลางได้ค่ะ
อย่างนี้เป็นพยานคนกลางได้สิ
เอาจริงโทรหาแม่เขาก็ได้นะครับคืออยากให้คุยกับแม่ด้วยเพราะแม่ก็เป็นคนที่อยู่นะแต่ว่าพ่อเขาเลย
โทรหาแม่ไหมล่ะ
เลย
เออผมว่าแม่จะดีกว่าไหม
เอาไหมล่ะโทรหาแม่ไหมล่ะคือพี่พี่อะไรใครล่ะ
ฮัลโหลค่ะเขารับแล้วค่ะ
เจหลังเจหลัง
แต่เยลัง
เอาเอาเอา
เยลังดูอยู่ใช่ไหม เยลังไม่เคยพลาดนะเรื่องแบบนี้นะ เยลังเอาว่าอะไรเขาคุณจะเป็นพยานฝั่งนี้ยังไงทางนู้นก็มีพยานอันนั้นเป็นพยานทางฝั่งบ้านทั้งหมดเลยอาม่าเขาบอกว่าอ๋อฉันตีกันลูกฉันทะเลาะกับลูกฉันจะไม่ได้ตีกันมีการผลักกันทางฝั่งนี้ก็แก้อยู่ดีก็เดินเข้ามาแล้วก็มาโวยวายโวยวายอ่านี่นะหนึ่งนะสองทางแดดบอกว่าเขาไม่เคยเห็นใครลำตรงขนาดนี้มาก่อน
โอ้ยเย่
ใช่ใครครับ
เขาให้อภัยได้นะไปกราบเท้าขอโทษเขาแต่เขาไม่เอากลับไปเป็นลูกสะใภ้อีกแล้ว
ใช่
เออแล้วก็ทางฝั่งของสามีก็บอกว่าทางเนี้ยไปไป
อะไรไม่มี
ก้าวล่วงทางฝั่งครอบครัวเขามากเกินไป ประมาณแบบนี้คือเขาจับความได้หมดถูกไหม
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
เฮียหลังว่าไง
โอ้ ยเดียว
เอ่อก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นน้องผมทั้งคู่นะครับ
ดึงเลย
แล้วก็ผมก็รู้เรื่องของทั้งคู่เนี่ยมาตั้งแต่ก่อนแบบตอนที่เขาคบกันแรกๆเลย
บิด
อ่าแต่วันนี้ผมแค่ขอบอกว่าวันนี้ คือผมเห็นผมดูอยู่เนี่ยผมก็ด้วยความเป็นพี่เนี่ยผมก็ไม่สบายใจเพราะว่า ทางฝั่งมาร์คเนี่ย
ไม่รู้มันขึ้นฟีดเขาอะ
ก็ ทำผมว่าทำเกินไปอ่ะกับผู้หญิงคนหนึ่งที่
ตรงไหน
อ
แบบถีวายชีวิตเพื่อครอบครัวนี้เพื่อตัวมาร์คเนี่ย
นะเขีย
อันนี้ผมพูดนะด้วยความเป็นกลางนะมาร์คจะโกรธเนี่ยนะ
ครับครับครับไม่โกรธ
อย่ากดเฮียนะกดเฮียนะ
อ่าอ่าอ่าวันนี้วันนี้วันนี้ต้องพูดนะ
อย่ากดเฮียนะ
ครับ
เพราะว่า วันนี้เฮียพูดตรงๆว่าที่เรารู้จักกันมา ที่มาร์คมีวันนี้ได้เนี่ยเฮียก็บอกว่าก็เกิดจากโบ
โอ้มีวันนี้ได้เพราะกันทั้งคู่เลยเนี่ยคือเราช่วยกันมา
อืม
เออแต่มาร์คอ่ะอ่ะเฮียไม่รู้นะวันนี้โอเคเฮียแค่อยากเฮียแค่อยากบอกในมุมเฮีย
ทุกอย่างเลย อ่า ครับ
ว่ามันเป็นอย่างนี้
ครับ
แล้วสิ่งที่มาร์คมีความรู้สึกต่อพ่อแม่หรือต่ออะไรของครอบครัวมาร์คเนี่ยมาร์คก็ต้องกล้ายอมรับหน่อยไว้ว่ามาร์คก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้โบเนี่ยรู้สึกไม่ดีต่อพ่อแม่มาร์ค ซึ่งมาร์คก็เป็นคนหนึ่งที่รู้อยู่แล้วว่า
หลังแม่ง
อะไรเป็นยังไง โบเนี่ยเขาก็มีคือเฮียก็เฮียก็เห็นว่าวันนี้โบไม่พูดอะไรเลยเฮียก็ไม่รู้ว่าวันนี้โบจะออกไปอย่างเงี้ยเพื่ออะไรแต่วันนี้เฮียเห็นแล้วก็สงสารอ่ะแล้วทุกคนวันนี้ก็มารุมหมดเลยคือมาร์คไม่ได้พูดแบบบางทีอะมาร์คพูดแบบจริงๆไปบ้างก็ได้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงเอ่ยพ่อเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงที่บ้านเป็นยังไง โบมันอาจจะโอโอเคโอโบอาจจะเป็นคนที่ ออกแบบ คุมอารมณ์ไม่อยู่บ้าโดนจี้ง่ายโดนอะไรง่ายมันเลยเป็นจุดที่มันดูทำให้มันเป็นคนบ้าไงแต่จริงๆมันไม่ใช่ไงมาร์คมาร์ครู้อยู่
อืมเจ็บ ลองไหมลองใส่เจล
เอาจริงๆนะที่หลัง
ว่าเขาทำเพื่อ
ฉันสาวเข้าไปในคมเลยคม
ว่าทำเพื่อมาร์คอะ
ผมจะบอกงี้แหละ
หัว
เฮียรู้จากเรื่องของผมกับภรรยาผมอะจริงๆนะครับแต่กับเรื่องของครอบครัวผมเนี่ยเฮียหลังไม่รู้นะครับ
อ่าถูกต้อง
เราจะแล้วเราจะไม่รู้ได้ไงที่
เฮียไม่ได้ เฮียไม่ได้รู้เฮียไม่ได้เข้ามารู้จัก
เราเราไม่ต้องไม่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 เกี่ยวอะไม่เกี่ยวครอบครัวก็ได้ไม่ต้องเกี่ยวครอบครัวก็ได้
ตัวพ่อผมจริงๆด้วยซ้ำนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเอาจริงๆคือเราคบกันอะเราตอนตอนเราสนิทกันจริงๆนะครับ
อืม
เอ็นะคะครับ
แต่วันนี้เฮียหลังวันที่ที่เฮียบอกว่าผมมาใส่โบเนี่ยนะครับ
อะไรอ่ะ
คือ ใครที่เป็นคนทำให้เราต้องมานั่งอยู่ที่นี่ด้วยกัน
ได้ได้
นะฮะใครที่เป็นคนประจานผมและวันนี้ผมไม่มีสิทธิ์ปกป้องตัวเองอะเฮีย
อ่า
ร้านผมเท่าไหร่
มาร์ค
ลูกผมยังไง
อ่าโอเค
นะครับผมต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองกับสิ่งที่เขามาประจานผมว่าผมไปเอ่อนู่นนี่นั่นไทม์ไลน์ทุกอย่างมันมีหมดเลยนะฮะผม
มาร์คมาร์คไม่ผิด อ่าอ่าอ่า เออเข้าใจเข้าใจอันนั้นอ่ะ
ทุกอย่างมันมีมันมีไทม์ไลน์หมดนะครับแต่วันนี้กลับกลายแบบว่าเฮ้ยผมมาใส่โบ
เราจะไปนั่งดูต่อแล้วนะทุกคนไปเปิดดูต่อ
ทุกอย่างที่มันเปิดขึ้นนะเฮียมันเป็นคลิปของจริงทั้งนั้นนะครับแม้กับคลิปที่คุยกับแม่เขานะฮะว่าเขาจะบุกมาตบ
อืม
เจอกันใหม่ tomorrow
แม่ผม ก็เป็นเสียงของแม่เขาจริงๆนะครับ
เราจะไปดูโหนกระแสกันต่อ
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าในวันนี้คือหาว่าผม
ผู้หญิงลง
หาว่าผมไปนี่ยังไงผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน
ฝันดีครับกอเฟล
คือคือคือวันนี้ เอ่อเรื่องครอบครัวไม่เป็นไรหรอกแต่เอาเรื่องที่เป็นหลักของมาร์คกับโบก็พอ
บายบายแอน
ครับครับ
วันนี้แค่มาร์คเนี่ยมาร์คกับโบเนี่ยโบอ่ะ
มึงจะคุยกันวงศาคณา
บายบาย
ต้องการ
ญาติ
คุณมาติน
หย่า อ่ะ ต้องการหย่ากันต้องการหย่ากันต้องการ
แค่ครบประชุม
บายบายหมอหนุน
จบเนี่ยเฮียก็เลยถามมาร์คแล้วว่าเฮียคุยกับมาร์คแล้วว่ามาร์คเนี่ยเอาไงทำไมไม่ยอมมาร์คมาร์คก็ไม่เปิดกับเฮียนะมาร์คก็ไม่เปิด
บายบายไฟไฟ คุณเอ